โอ้โหได้มาสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมคุโระในเกมไล่แล้วนะครับ ก็ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะ คลิป Love Live ตอนพิเศษล่านิโกะกับเพื่อนๆนะ ก็
白いご飯って素敵ですよね。
คือ นั่นแหละหาไม่ได้เนาะอย่างที่เห็น
なんであんなに白いんだろう。
ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูก็กลับไปดูก่อนนะครับ นะ ไม่งั้นเดี๋ยวเหมือนโดน spoil มั้งนะครับ ก็ ยังไงสำหรับคลิปที่แล้วที่ ยัง ไม่เก็บ ฮาโยจากอีเวนต์นะครับ ก็โอเคมาเก็บกันเลยดีกว่า โอเคเรียบร้อยแล้ว
ライブができます。
โอเคทีนี้
部員の皆さんと。
เราก็จะไป มาดูกัน นะครับ นี่ก็คือได้มาเนาะ stat เป็นอย่างนี้เวล1ซึ่ง เราก็ทำการรวมนะครับ ก็เคยรวม SR ไปของอีเวนต์ไปหลายรอบนะ ก็ลองตีดูจากคลิปก่อนๆนะครับ ก็ มีอยู่ โอเค ก็ จะเป็นการผสมนะครับ เห็นไหมเนี่ย โอเคก็ จะเป็นการเปลี่ยนรูปร่างนะครับ ก็เราหาปีกให้นิโกะไม่ได้แล้วก็ หาปีกให้เอา หาปีกให้ฮาโยแทนนะครับ ก็โอเค ทำกันเลยดีกว่าเนาะ เขาเรียกว่า Special Practice นะครับ ก็เป็นการเปลี่ยนชุดนั่นเองโอเค ก็เป็นประมาณนี้นะครับ โอเค
私たちの目に見えないだけで、本当はいろんな精霊さんが近くにいるのかもですよね。
ก็ชุดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นการเปลี่ยนชุดนะ และเลเวลก็จะสามารถเพิ่มได้อีกนะครับ นี่ โอเค
部員の皆さんと。
ก็มาดูกันหน่อย นะอ๋อแล้วก็
びっくりされるんですけど、白いご飯って素敵ですよね。
ไอ ฮาโยที่เราดองไว้ตั้งแต่อีเวนต์นั้นนะครับ ที่เรา เล่นนั่นแหละ ตั้งแต่ score match ครั้งที่23นะครับ ก็คือยังเก็บไว้อยู่ เนื่องจากว่า skill มันก็คือมันเป็นกันแตกอะเนี่ย คือทำให้กดได้ง่ายขึ้นเนาะ ก็ เลยเอามาใช้หน่อยแต่เอาเหอะ ก็ ไงคราวนี้ก็มาเปลี่ยนชุดด้วยนะครับ เพื่อ stat ที่มันเพิ่มขึ้นแล้วก็ชุดที่เปลี่ยนไปนะครับ มาเปลี่ยน2ชุดพร้อมกันเลยใน คลิปเดียวนะครับ นะ โอเค เหมือนกันหมดนะครับ รวมเลย นี่นะครับก็ รวมกันเลยดีกว่าเนาะ รวมยังเนี่ย โอเครวมเลย อ๋ออยู่ในทีมใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะ รวมเลย
秋といえばお米、お米といえば秋。つまり今まさにお米の季節を迎えたということです。
ทำไมมันบ่นเสียงดังเลยก็เอาเถอะแคปไว้ก็ที่แคปไว้แคปไว้เฉยๆนะครับไม่มีอะไรมากเนาะ ก็นี่
私たちの目に見えないだけで、
เนี่ย ก็เปลี่ยนไปนะครับ
本当はいろんな精霊さんが。今日は花よ。
อ๋อ นี่หายไปเลยใช่ไหม โอเคแล้วก็ เอามาตั้ง เดี๋ยวก่อนนะ เปลี่ยนเลยนิดนึง อยู่ไหนนะ เมื่อกี้นะครับก็ นี่
続きのストーリー、部員の皆さん。
อ้าว ก็ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
プレゼントが
นี่
来てるみたいです。
แล้ววันนี้เป็นวันเกิดฮาโยพอดีนะ
お呼びでしょうか。
ก็ เรียกว่าพอดีนะครับ ก็ได้5ใจนะถ้าเกิดล็อกอินวันนี้ก็ นานเราหาปีกได้แล้ว ก็มาลองเล่นกันสัก ก็ทีมนี้ก็เป็นไม่สน stat นะครับ ก็คือเป็นทีมที่เป็นตัวใหม่นะ นี่ก็คือ ที่จับมาได้ก็จะมีอันนี้ ตัวนี้ เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยว ก็คืออันนี้ครับที่จับมาได้นะ อันนี้ก็จับมาได้ใหม่ ส่วนอันนี้ก็ตัวเมื่อกี้ที่เพิ่งผสมไปนะครับ ก็ เรียกว่าเป็นการ์ดใหม่ก็ได้นะครับ เป็นขั้นที่2 แล้วอันนี้ก็ที่เพิ่งผสมไปเหมือนกัน ปิดเสียงไปก่อนนะ ก็นะอันนี้ก็เป็นตัวที่ได้เหมือนกัน ส่วนตัวนี้ถามว่ามาไหน อันนี้คือจับไปจับกล่องตัวฟ้ามามันตอบมา ซึ่งไม่ค่อยอยากได้เลย อยากได้ UR นะครับ ก็ เอาเหอะไม่เป็นไร ส่วนนี้เป็น UR ที่เราจับได้มาตอนนั้นนะ ในก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปก่อนๆนะครับ ที่จับได้ ส่วนนี้ ก็ไม่มีปีกนะ มาเป็นตัวแถมเฉยเลย เอา แป๊บนึงนะครับ โอเคก็พร้อมแล้วนะครับ ไปลุยกันเลย
頑張ります。
ก็มาดูกันเลยนะว่า แต่ตัวเป็นยังไงนะ
あちだ。回復するわ。
よ。回復するわよ。一番にゃ。まだまだここからです。一番にゃ。一番にゃ。まだまだここからです。盛り上がってる。ありがとにゃ。盛り上がってる。回復するわよ。
ก็น่าออกครบทุกตัวนะครับสำหรับ skill ของแต่ละการ์ดเนี่ยก็ ยังไง full combo แล้วครับ ก็ระดับนี้แล้วนะ ก็ยังไงสำหรับคลิปนี้korioก็ต้องขอตัวก่อนนะครับ ก็ จบนะสำหรับการตามหาปีกซึ่งก็ได้ปีกมาแล้ว สำหรับฮาโยครับส่วนนิโกะไม่ได้ก็อดไปนะครับไม่เป็นไรก็โอเคดีนะครับ ก็ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ ก็
りんちゃんは昔から花代のことを
สำหรับคลิปนี้korio ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย